Shaco ผมชอบออกเทียแมทมาฟาร์มไวดีคือเอาจริงผมก็ชอบนะปกติผมเล่น Shaco ผมออกเทียแมทตลอดนะครับแต่ว่าคือไอคนที่ผมไปดูอะที่เขาเป็น main Shaco แบบเก่งมากเลยนะคนนี้มันไม่ออกอะคือผมดูมันเล่นแทบทุกเกมอะมันไม่ออกสักเกมเลยเว้ยเออผมก็เลยแบบกูไม่ออกก็ได้วะคือถ้ากูเป็น main Shaco กูต้องไม่ออกใช่ไหม <laughs> ใช่ผมเข้าใจแล้วอีกเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่ออกเทียแมทกันครับเพราะว่ามันมีอันนี้มาช่วยแล้วอะเออเนี่ยนี่ถือว่าเพียงพออยู่นะตั้งแต่มันมี item ชิ้นนี้มาเทียแมทมันเลยไม่ต้องใช้เว้ยดูดิมัน cooldown ไวมากครับเนี่ย cooldown จะเสร็จอีกแล้วครับมันใช้ฟาร์มได้แทบจะแบบเกือบทุกบ่อครับ และก็ไม่บอก
Hello, motherfucker.
Let's go ว้าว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  ผมบอกนะตอนนี้เลยนะครับผมว่าเดือนหน้าเนี่ยผมจะมีการทำยอดนะครับผมทำยอดเพื่อเลื่อนขั้น tier นะครับผมผมอาจจะต้อง stream หนักหน่อยอ๋อขอบคุณสำหรับการแชร์ stream นะครับผมขอบคุณครับต้อง stream หนักหน่อยแล้วก็ต้องทำดาวทำยอดดาวยอด sub ด้วยนะครับผมก็ใครที่จะส่งดาวให้เดือนนี้อุบไว้ก่อนนะครับผมส่ง sub อะไรเดือนนี้เออแต่มันก็สิ้นเดือนแล้วแหละก็อุบไว้เดือนหน้านะครับผมถ้าใครแบบพอจะช่วยได้ก็ช่วยกันได้นะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าผมต้องเร่งทำยอดประมาณสองเดือนเลยเป็นสองเดือนที่คุณผู้ชมจะได้เห็นผมแบบว่าเยอะๆเยอะๆแน่นอนนะครับผมเออเพราะผมต้องทำทั้งยอดยอดเวลายอดส่งดาวแล้วก็ยอด sub นะครับผมก็ถ้าใครช่วยได้ก็ช่วยๆกันแล้วกันนะครับผมปกติผมไม่เคยขอเลยนะเว้ยจริงๆไม่เคยขอเลย ครั้งนี้มันจำเป็นต้องทำแล้วผมต้องแบนอะไรเนี่ย ผมจะลองเล่น Shaco อีกครั้งหนึ่งนะครับผม คาซิกอีกแล้วผมก็เล่น Shaco เหมือนเดิมผมไม่สน มาเอาใหม่ Wind Walk กับ Wind Walk ว่ะผมอยากรู้ว่า Shaco ที่มันเริ่มฝั่งล่างเนี่ยมันต้องเล่นอะไรก่อนอันนี้ก็เริ่มบนคือทุกเกมเริ่มบนหมดเลยอ่ะคือ Shaco จะเกิดไม่เกิดนี่คืออยู่ที่ว่าเราเริ่มฝั่งบนหรือฝั่งล่างอ๋อนี่ไงเริ่มฝั่งล่างครับก็ไก่เหมือนเดิมโอเค มาพร้อมแล้ว Shaco versus คาซิก <laughs> รอบที่สามแล้วชนะหนึ่งแพ้หนึ่งอันนี้มันเป็นรอบตัดสินแล้ววะเฮ้ยแต่ตัวก็โอเคอยู่นะเออดาลงดาเลียสมาเนี่ยบวกมันเลยนะจริงๆบวกมันแน่นอนนะผมรอดูได้เลยเขาบอกว่าวางกล่องตอนห้าสิบวางกล่องตอน ศูนย์จุดห้าศูนย์ วางต่อเนื่องสามกล่องวางตอน ศูนย์จุดห้าศูนย์ คือกล่องมันอยู่ได้สี่สิบวิไม่ใช่เหรอครับหรือว่าหมายถึงห้าสิบนี่คือหมายถึงว่านาทีคือผมอ่ะพยายามดูนาทีเฮ้ยเดี๋ยวนะ บูเอ้ย buff กับไก่เนี่ย red กับไก่มันเกิดพร้อมกันใช่ไหมผมผมก็ดูอ้างอิงจากเวลาที่ red เกิดอ่ะเออพอมันครบสี่สิบวิที่ red จะเกิดอ่ะผมถึงวางเว้ยผมไม่รู้ว่าผมผมเข้าใจถูกไหมอ่ะหรือหรือว่าผมต้องวางยังไงอะครับเออแนะนำได้นะแนะนำได้นะเพราะผมผมก็ยังมือใหม่อยู่ครับอ่ะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองตั้งใจทำแบบว่าฟาร์มแบบฟาร์มไวๆดูแล้วกันคือเท่าที่ผมไปสังเกตมาคนที่เป็น main Shaco นะครับถ้าเขาเริ่มฝั่งบนเนี่ยเขาจะไม่ได้ให้ top lane ช่วยเขาจะเริ่มสตาร์ทที่ไก่ฟาร์มไก่สาม สามกล่องแล้วพอไก่ตายก็ warp ไปฟาร์ม red แล้วก็วางกล่องแล้วก็ฟาร์ม red ฟาร์มไม้ red แล้วก็ไปฟาร์ม golem แต่ว่าถ้าสมมติว่าเริ่มฝั่งล่างเนี่ยเขาจะ วางกล่องที่ไก่แล้วก็ให้ เอ ดี กับ support มาช่วยมันเหมือนมันจะไวกว่า รอบนี้ผมผมเล่นล่างตลอดเลยว่ะแต่รอบเนี้ยผมผมซื้อของแล้วผมผมไปทันครับมาลองดูครับเนี่ยผมจะดูอ้างอิงจากเวลาตรงนี้ครับสี่สิบวิปุ๊บผมวางเลยเพราะว่าเนี่ยกล่องมันอยู่ได้สี่สิบวิอะครับแม่งวอร์ดตรงนี้เชี่ยคาซิกแม่งมึนจัดเลยอะเฮ้ย เฮ้ยสวย สวยสวยสวย เฮ้ยลีอ่ะผมทำไม่เป็นอ่ะต้องวางตอนห้าสิบใช่ไหมเดี๋ยวผมลองใหม่นะ เฟล อยากลองแกงกลางจังวางช้าไปสองวิครับอ๋อโอเคงั้นตีไปว่าห้าสิบใช่ไหมตีไปว่าห้าสิบใช่ไหมครับเฮ้ยผมลองใช้ท่านั้นก่อน
Hello, motherfucker.
ว้าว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 ทันไหมตัวเนี้ยโอเคขอบคุณมากๆครับผมงั้นก็ตีไปว่าเวลาห้าสิบแล้วก็วางเรื่อยๆเลยจัดไปครับอ๋อผมวางช้าไปสองวิ ก็เรียนบนหน้าแกงมากเลยกำลังไป เฮ้ยเชี่ย สวยฟาร์มก่อนเลยถ้าอย่างเงี้ยฟาร์มก่อนเลย โอเค เซราฟีน help me please ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว อะไรอะไรอะไรเอาจะจะเอาเหรอมาดิมาดิเอา เอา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 อะไรอะโดนบอมตีก็ตายดิอย่างเงี้ย เอาไงเอาไงเอาไงเอาเปล่าเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าเปล่าเออเออเออคือตอนแรกอะผมอะกะหนีคาซิกแบบว่าเต็มเต็มที่แบบเต็มที่สุดๆเลยนะเว้ยแต่พอมันเห็นว่ามันโดนป้อมตีเท่านั้นแหละแค่เท่านั้นแหละรู้เรื่อง ว่าไม่ทันแล้วคาซิกไม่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 ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่น่าจะฆ่าได้ว่ะผมมี smite ว่ะผมเอา smite ไปล้าคาซิกได้นะ
Hello, motherfucker.
ไปแล้ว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  เย้ยเย้ยเมนเมนเมน <laughs> เริ่มเป็นว่ะเริ่มเป็นว่ะผมเริ่มเป็นว่ะนี่ฟาร์มแค่นี้ด้วยฟาร์มแค่ตัวเดียวด้วยไม่ฟาร์มเยอะไปดีกว่าครับ มันวอดมันวอดต่อหน้าต่อตาเลยอะป่วนจัดจัดวางห้าสิบแล้วแล้วสีสีสีนี่คือสีนี่คือ smite เหรอครับอ๋อตีข้างหลังยากจัง smite เหรอเฮ้ยแต่ว่าผมเห็นในคลิปคนที่เขาแบบเล่น Shaco มีคนนึงอ่ะเขาไม่ต้อง smite เลยนะเขาวางแค่สี่กล่องเขากล่องกล่องมันฆ่าไก่ได้เลยนะครับสี่กล่องอ่ะแล้วเหมือนแบบเขาเก็บ smite ไว้ไว้ไว้ใช้อันอื่นนะครับโหเกมผมเป็นต่อมากเลยนะถ้าอย่างเงี้ยคาซิเวลสี่ผมเวลหกอ่ะแล้วผมมี ignite อีกแล้วเนี่ย เขาน่าจะเอาไอ้นี่อยู่อ่ะคุณผู้ชมแต่ว่าคงต้องยอมไปเฮ้ยหรือมันไม่เอาวะ ดึงลงมาข้างล่างเดี๋ยวไม่รู้จะโดนล้าไปเนี่ย โยเนะก็อยู่อ่ะ เสี่ยงไปว่ะที่ผมจะไปล้านอ๋อ mid หายเออไปเหอะมึงมึงก็ไปเอาเหอะบูอะคือ mid มันหายอะแล้ว เอ ดี support เลียล่างมันก็หายว่ะผมว่าจะไปเวทมันไงไม่ไปแล้วเสี่ยงเสี่ยงไปมากๆเลยครับเขาบอกใช้ smite กับ golem หลุมสามอ๋อ ไม่ต้อง smite ครับอ๋อก็ว่าอยู่โอเคโอเคผมเข้าใจแล้วอันนี้ผมเข้าใจแล้วเฮ้ยคนนี้ main Shaco มาแนะนำกับตัวเลยขอบคุณมากๆนะครับผมโอเคถ้าอย่างนั้นก็คือเหมือนเหมือนในคลิปอยู่นะเหมือนในคลิปอยู่ครับเขาจะ smite ประมาณหลุมสามในกรณีที่มีคนช่วยนะแต่ว่าผมเห็นตอนที่เขาสตาร์ทแบบว่าข้างบนนะครับเขาสตาร์ทฝั่งบนแล้วเขาเขาเขาไม่ได้ให้ top lane ช่วยนะผมสังเกตอะทุกครั้งเลยครับคือเขาจะฟาร์มไก่เสร็จปุ๊บแล้วเขาจะ smite red แล้วเขาก็จะไปฟาร์ม golem อีกทีหนึ่งครับนี่ที่ผมไปเห็นมานะแต่ว่าไอตอนตอนอยู่ฝั่งข้างล่างแบบที่คุณบอกเป๊ะๆเลยครับเออก็คือนั่นแหละอย่างนั้นเลยไป smite บอก golem เพราะว่ามันมีคนช่วยสองอันแล้วไงฆ่าบนได้นะ เฮีย โดนใบอ๋อ โอ้ยเสียมังกรโอ้ความผิดนี้ไม่รู้จะเอาอะไรมาโอ้โอ้น้ำตาจะไหลโอ้แล้วมังกรอะไรไม่มังกรนะมังกรไฟด้วยพี่จะแทงป้อมทำไมคือคือพี่มั่นใจไงว่าพี่มีทั้ง อา มีทั้งท่าแรกมีทั้ง ulti เว้ย ก็เลยแบบก็เลยแบบไม่กลัว คือจังหวะผมแม่ง wind walk เร็วไปหน่อยเอาจริงไม่งั้นจบละ แต่จริงดาเลียสเรามันกดยับแล้วไงยับแบบยับมากไหวปะวะ
Hello, motherfucker.
ว้าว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 ดันเซราฟีนดันเพื่อนดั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 นเซราฟีนมาเอาเร็วเนี่ยกู skill เอาที่มึง skill สิมึงโอ้ยมึงเออ skill ให้มันโดนเออเออแค่นั้นแหละมันน่าจะกลับแล้วล่ะดาเลียสมันไม่กลับอ่ะมันน่าจะตรงนี้วะมันน่าจะตรงนี้วะผมผมคิดว่านะผม I think อะผม I think ผม I think เนี่ย เอาบอลมันแตกไปเลยเอาบอลมันแตกไปเลยพี่รู้ไหมทำไมหลาฝั่งนู้นแชทคือใครอะครับผมคือใครอะ โอเคได้ป้อมครับคุ้มเดี๋ยวเวทป่ามันอีกสักหน่อยแล้วกัน main Shaco ยังพี่ก็ยังนะยัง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 ต้องอีกสักนิดนึงอ่ะอีกสักหน่อยนึงอ่ะก็จะเริ่มมั่นใจขึ้นละ เย้ยช่วยดึงด้วยเหรอตีเลยตีเลยกูไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วแล้วโค้ช jungle เวลากับตำแหน่งอาการ warp สำคัญมากครับต้องจินตนาการว่าพอกล่องทำงานแล้วโอเคได้ครับผมพอกล่องทำงานแล้วจะเป็นยังไงบ้างอ๋อคือสิ่งที่ต้องคำนวณคือตรงนี้ใช่ไหมจัดไปจัดไปครับผม หันหลังมา หันหลังมาไอ้หนูหันหลังมาไอ้หนูหันหลังมาไอ้หนูหันหลังมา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 ก่อนอีกห้าสิบวิครับผมยังมีเวลาฟาร์มบนอีกแป๊บหนึ่งคือไม่ได้กลัวอะไรนะกลัวคาซิกแม่ง snipe แล้วแบบว่าแม่งกระโดดลงมาแบบแฮ่อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบวางดักดักดักไว้เลยดักไว้เลย โอเคแต่ปัญหาคือคาซิกมันอยู่ข้างล่างผมจะวางดักใครวะฝั่งนู้นใครคุ้นๆจังพี่เล่น sup ใครอะครับเขาคือใครอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ stream ชนกันหนึ่งกลุ่ม ใครผม stream ชนกับใครอะ โอ้โห โอ้สมแล้วสมแล้วที่ผมไป gank รอบนั้นผมบอกเลยนะคุ้มคุ้มฝุดๆอ๋อ เล่น sup เหรอเล่น sup อยู่ฝั่งนู้นเหรอ stream อยู่ด้วยเหรอเย้ยเย้ยเย้ยมาตรงกับตอนที่ผมฝึกเล่น Shaco พอดีด้วย ไม่ก็ ไม่ก็ เออโคตรแรงเลย กลับตรงนี้มันถ้าเขาเห็นคือคือตายนะ stream ใน YouTube โอ้ย โยโย่ โหลโหลคนสวย แล้วก็มาเป็นปืนครับผมเล่นไม่เก่งแต่ทฤษฎีแน่นเฮ้ยแต่ถือว่าโอเคนะช่วยแนะนำผมได้เยอะครับผมได้เยอะได้เยอะเลยน้อยผมก็รู้ว่าผมต้องวางกล่องตอนห้าสิบอะครับ <laughs> แบบนี้นี่เอง แล้วก็ไม่บอก
Hello, motherfucker.
Let's go Let's go Let's go เอ้ย โอ้ดาเลียดุดาเลียดุ โอเคโอเคโอเค เฮ้ย อ๋อถ้าโดนนะถ้าโดนนี่คือสวยเลย กดกลับแทบไม่ทันอ่ะบอกเลย กดกลับแทบไม่ทันอ่ะเฮ้ย เฮ้ยช่วยไงเนี่ยช่วยไง เฮียดาเลียก็ดุเกินเอาจริงแค่มันโหดเกินว่ะ มาน้ำหมดแล้วอะ มาน้ำหมดแล้วอะกลับก่อนไหมอะ บ้านดีกว่า Shaco ผมชอบออกเทียแมทมาฟาร์มไวดีคือเอาจริงผมก็ชอบนะปกติผมเล่น Shaco ผมออกเทียแมทตลอดนะครับแต่ว่าคือไอคนที่ผมไปดูอะที่เขาเป็น main Shaco แบบเก่งมากเลยนะคนนี้มันไม่ออกอะคือผมดูมันเล่นแทบทุกเกมอะมันไม่ออกสักเกมเลยเว้ยเออผมก็เลยแบบกูไม่ออกก็ได้วะคือถ้ากูเป็น main Shaco กูต้องไม่ออกใช่ไหม ใช่ผมเข้าใจแล้วอีกเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่ออกเทียแมทกันครับเพราะว่ามันมีอันนี้มาช่วยแล้วอะเออเนี่ยนี่ถือว่าเพียงพออยู่นะตั้งแต่มันมีไอเทมชิ้นนี้มาเทียแมทมันเลยไม่ต้องใช้เว้ยแค่มีไอเทมชิ้นนี้และอย่างหนึ่งดูดูดิมัน cooldown ไวมากครับเนี่ย cooldown จะเสร็จอีกแล้วครับมันใช้ฟาร์มได้แทบจะแบบเกือบทุกบ่อครับผมคิดว่านะคิดว่านะที่ไอคนนั้นมันไม่ออกก็เพราะว่ามันมันอาจจะเป็นเพราะอย่างนี้ เย้ เย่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  Let's go let's go let's go อ่ะ แล้วเสียงมังกรมันก็แปลกๆเหมือนกันนะเนี่ยนี่เราจะชนะจริง อุ้ยสวยแล้วเกือบสวยแล้วไม่น่าไปโยนเลยเมื่อกี้ผมผมโยนไปหน่อยวะ ไม่หน่อยอะโยนไปเยอะอยู่ พี่เจมีดูโอยังฝั่งนั้นอยากถามพี่เจมพี่เจมอยากดูโอด้วยเออคือ คือปกติพี่กดโซโล่ว่ะ เออพี่กดโซโล่ว่ะ เออเอาไงดีวะ อุ้ยแรงเป้าแรงเป้าแรงเป้าเดี๋ยวไว้เป็นโอกาสหน้าแล้วกันนะครับผมติดไว้ก่อนแล้วกันนะครับติดไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าผมก็อยู่ไม่นานด้วยครับวันนี้เออผมอยู่ไม่นานด้วยอาจจะเล่นอีกอีกหน่อยเดียวครับน่าจะจบแล้วล่ะ
Look behind you.